สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาฝึกทำข้อสอบเก่ากพ ในตอนที่ สี่ ข้อที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้โทรศัพท์อัดวิดีโอนะคะ ก็ทดลองใช้นะคะ พอดีว่าไม่สะดวกใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ยังไงเราก็ลองแบบนี้ดูบ้างเนาะ เผื่อว่าจะทำให้สะดวกขึ้นเนาะ ยังไงเรามาดูข้อสอบเก่ากพ สำหรับวันนี้กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ยังไงเราก็ไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ข้อสอบเป็นตอนที่ สี่ ข้อที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Operation นั่นเองนะคะ ให้เพื่อนสังเกตตรงหยดน้ำสีฟ้านะคะ เดี๋ยวจะเป็นเหมือนเมาส์ก็แล้วกันนะ นี่นะคะ เป็นเรื่องของ Operation แล้วเราจะมาอธิบายความหมายของคำว่า Operation กันก่อนนะคะ ซึ่งลักษณะคำถามของข้อสอบ Operate หรือว่า Operation เนี้ย ก็จะเป็นดังนี้นะคะ ก็ดูอย่างตรงคำถามนะคะ มีคำว่าถ้า สี่ ดอกจันสาม เท่ากับ สิบ และ สาม ดอกจันเจ็ด เท่ากับ สิบเจ็ด แล้ว หนึ่ง ดอกจันเก้า จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงข้อนี้นะคะ ตรงคำว่าดอกจันเนี่ย ให้เรามาดูตรงความหมายนะคะ ความหมายของคำว่า operate ก็คือการจุดๆๆตัวเลขที่เหมือนกันทั้งหมด อันนี้เป็นความเข้าใจของความเข้าใจส่วนตัวนะคะ คือจะอธิบายแบบความเข้าใจส่วนตัวเลย จะไม่ใช้หลักการจากหนังสือที่เขียนนะคะ เอาเป็นว่าใช้ความเข้าใจมาอธิบายให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ ก็คือการจุดๆๆตัวเลขที่เหมือนกันทั้งหมดนั่นเอง จุดๆๆนี้ให้เราเข้าใจว่าเป็นสัญลักษณ์ดอกจันของทุกอันนะคะ ก็คือก็แทนเป็นการเหมือนแบบเอาตัวเลขมาบวกลบคูณหารกันนั่นเอง อย่างเช่น สี่ เนี่ยจะไปผ่านการบวกลบคูณหารกับตัวเลข สาม หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วจะได้คำตอบเท่ากับ สิบ ซึ่งวิธีที่ สี่ ทำกับ สาม เนี่ย ก็ต้องเป็นวิธีเดียวกันที่ สาม ไปทำกับ เจ็ด แล้วได้ สิบเจ็ด เหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีทั้งวิธีการทำทั้งสองอันทั้งบนเนี้ย ก็จะส่งผลให้พอมาทำกับ หนึ่ง และ เก้า แล้วอ่ะ ก็จะได้คำตอบจุดๆๆนั่นเอง ซึ่งเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายคำถามเอาไว้นั่นเอง ตัวเลือกก็จะมีนะคะ หนึ่ง สิบสอง สอง สิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำข้อนี้ให้ดูกันนะคะว่า วิธีการทำข้อนี้ทำยังไงนะคะ อย่างข้อแรกนะคะที่เขาบอกว่า สี่ดอกจันสามนะคะ เรามาเขียนข้างล่าง แล้วเขาบอกว่าจะเท่ากับสิบใช่ไหมคะ ซึ่งเราลองสังเกตดูก่อนนะคะว่าสี่ไปทำอะไรกับสามแล้วจะได้สิบ อ่า สี่คูณกับสามได้สิบสองนะคะ ก็เลยสิบแหละ ถ้าสี่บวกกับสามล่ะ ได้เจ็ดใช่ไหมคะ เจ็ดแล้วจะทำไงให้ได้สิบอีกล่ะ ก็ถ้าเราไปบวกอีกสามจะได้สิบใช่ไหมคะ อ่า เหมือนเราจะเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองใส่ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าสี่ไปบวกกับสาม แล้วก็ไปบวกกับอีกสามใช่ไหมคะ อันนี้คือสิ่งที่เราคิดได้นะคะ ลองใส่เป็นรายละเอียดไว้ก่อนละกัน อันนี้สัญลักษณ์ลูกศรนะคะ ก็คือ สี่ ดอกจันสามเท่ากับสิบ ก็คือเราลองเอาไปคิดดูว่าเอาสี่บวกกับสามแล้วก็ไปคูณกับสามนะคะ เอ้ย สี่บวกกับสามแล้วก็ไปบวกกับสามอีก ซึ่งตัวเลขสี่แล้วก็สามที่นำมาบวกกันเนี่ย ก็คือตัวเลขที่อยู่ในโจทย์นั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราลองนำวิธีนี้ไปใช้กับสามแล้วกับเจ็ดนะคะ อ่า ถ้าเราสามไปคูณกับเจ็ด เขาบอกว่าจะได้สิบเจ็ดใช่ไหมคะ เขาบอกว่าจะได้สิบเจ็ด อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูใกล้ๆซิว่าได้สิบเจ็ดแน่นอนหรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่ ถ้าเราลองวิธีที่สี่ทำกับสามข้างบนนะคะ ก็คือนำเลขสี่ให้เราเข้าใจว่าเป็นตัวข้างหน้านะคะ และเลขสามคือตัวข้างหลัง ก็คือนำตัวข้างหน้าบวกตัวข้างหลังนะคะ ซึ่งตัวข้างหน้าของสามกับเจ็ดอ่ะ ก็คือเลขสามใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับตัวข้างหลังก็คือเลขเจ็ด อ่า แล้วก็มาบวกกับตัวข้างหลังอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเลขเจ็ดอีก ได้เท่าไหร่คะ สามบวกเจ็ด ได้สิบ มาบวกอีกเจ็ดก็ได้สิบเจ็ดนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้เป็นเอาไว้นะคะ หน้า บวกหลังนะคะ นอหนู นอหนูนะคะ ก็คือหน้าลอลิงก็คือหลังนะคะ บวกหลังอีกตัวหนึ่งอ่าเหมือนกันเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็ copy นะคะ แล้วก็ วางเอาเราจะได้เข้าใจนะคะ อ่า จะสังเกตนะคะว่าเหมือนกันแล้ว ดังนั้นนะคะ วิธีนี้ก็คาดว่า จะใช้ได้กับ หนึ่ง แล้วก็ เก้า เหมือนกันนะคะ หนึ่ง ดอกจันเก้า จะเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็ยัง ไม่ทราบนะคะ ให้เป็นจุดไปก่อน อ่าแล้วเราก็ใช้ วิธีเดิมนะคะ ก็คือหน้า หน้าของข้อนี้ก็คือหนึ่งนะคะ บวกหลังของข้อนี้ก็คือเก้า แล้วก็ไปบวกกับหลังอีกนะคะ ก็คือเก้านั่นเอง จะได้เท่าไหร่คะหนึ่งบวกเก้าได้สิบ แล้วก็ไปบวกอีกเก้าก็จะได้สิบเก้านะคะ อ่าเราได้คำตอบแล้วก็ใส่ไปเลยนะคะสิบเก้านั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าการทำข้อนี้ถูกต้องนะคะ เราคิดถูกแล้วนะคะ อ่าวิธีคิดเหมือนกันเลย เราก็สามารถที่จะไปหาคำตอบข้างบนได้แล้วนะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบเก้า นั่นเองนะคะ จะอยู่ในช้อยที่ สี่นะคะ จะอยู่ในช้อยที่สี่นั่นเอง นี่เลย โอเคไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า เฉลยของเราอยู่ไหนเอ่ย นี่นะคะ เฉลยข้อที่สี่เท่ากับ สิบเก้า เหมือนกันนะคะ โอเค ข้อนี้นะคะ ยังไงก็ เพื่อนๆสามารถที่จะ แคป ไว้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกด ติดตามแล้วก็ฝากติดตามชม คลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อ่า แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย